จ๊ะ อาร์สยามผวา หนุ่มปริศนาบุกหาถึงบ้านอ่างทอง ญาติโร่แจ้งความ เรียกว่างานนี้ครับเจอหนุ่มปริศนาบุกไปหาถึงที่บ้านจังหวัดอ่างทอง ทำเอาลูกทุ่งสาวเซ็กซี่อย่างจ๊ะ อาร์สยาม หรือจ๊ะนงผณีมหาดไทยนะครับออกอาการผวา หลังทราบเรื่องจากน้าสาว ล่าสุดนั้นญาติได้เดินทางไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางนี้จ๊ะนั้นก็ได้โพสต์ข้อความภาพใน ไอ จี Story พร้อมกับระบุครับว่า ขอเตือนนะคะ ตอนนี้ที่บ้านอ่างทองของจ๊ะ อยู่ดีๆก็มีผู้ชายนั่งรถแท็กซี่ไปหา รูปร่างสักลายเต็มตัว ลงจากรถมาได้ก็พูดว่าจะให้มาหาจะให้มารอ แล้วมันก็เดินไปที่น้าจ๊ะ แล้วก็ถามว่านี่ใช่ไหมแม่จ๊ะป่ะ น้าบอกไม่ใช่ มันก็หันหลังกลับ แล้วไปเจอป้ายงานไหว้ครูที่บ้านจ๊ะ ซึ่งก็มีรูปจ๊ะติดอยู่ มันก็พูดว่าเออ ชื่นใจละ แค่เห็นหน้าก็ชื่นใจ ตอนนี้ที่บ้านไปแจ้งความแล้วนะคะ ขอร้องเลย อย่ามาแบบนี้เลยค่ะ มันไม่โอเคเลย ที่บ้านติดกล้องวงจรปิดนะคะ กำลังย้อนดูเพื่อเป็นหลักฐาน อุ้ยงานนี้ครับจะใครเจอก็ต้องเป็นผวาแล้วครับงานนี้ เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ